ก็สวัสดีพี่ๆนาๆนะครับ วันนี้นะครับงานศรีสะเกษนะครับ อ่า มารีวิวนะครับคลื่นพังพอนนะครับคลื่นพังพอนนะครับ จะมีหกบ่วงนะครับ หนึ่งสองสามสี่ เอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกบ่วงนะครับ หนึ่งหลังนะครับจะมีหกบ่วงนะครับ อ่านะครับ ต่อไปเอ็นด้วยสาย พี อี นะครับ ตรงนี้ก็พันแล้วก็คือไอ เคลือบท่อหดให้เลยนะครับ หลักนะครับเป็นหลักสแตนเลสนะครับ หลักสแตนเลส ยาวอยู่นะครับ เป็นคืบเลยนะครับ เพราะว่าปักเราก็ ปักประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ไม่ต้องปักลึกนะครับ อ่านะครับคลื่นพังพอนนะครับ หนึ่งหลังนะครับ ราคาแปดสิบบาทนะครับหนึ่งหลังราคา แปดสิบบาท แต่ก่อนผมขายหลังละร้อยนะครับ ก็พอดีได้อะไรมาราคามันถูกลงก็เลยต้องปรับราคาลงนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าอยู่ได้นะครับ ก็คือไม่เน้นขายแพงนะครับ ก็ ลูกค้าอยากได้ห้าหลังหกหลังเจ็ดหลังแปดหลังเก้าหลังหรือสิบหลังก็สั่งได้นะครับ ก็ทำตาม ตามหลังนะครับ หลังละแปดสิบนะครับ ค่าส่งก็บวกเพิ่มอีกต่างหากนะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มสามสิบนะครับ อ่า นะครับ วงนะครับ ก็ไม่ไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ วง ไม่ถือว่าใหญ่มาก บางทีทำวงใหญ่ไปมันมันไม่ได้นะครับ พังพอนมันจะวิ่งรอดเลยนะครับ ปกติวงจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ห่วงนะครับ เป็นห่วง ทองเหลืองนะครับ เบอร์ ห่วงทองเหลือง เอ่อห่วงทองเหลือง เบอร์เดียวกันกับ ของไก่ป่าเลยนะครับ เบอร์สิบหกนะครับ ไก่ป่าก็ใช้สิบหกนะครับ เอ็นนะครับ เบอร์ร้อยนะครับ แต่ก่อนผมใช้เป็นร้อยยี่นะครับ ผมมาลองใช้เบอร์ร้อยแล้ว เบอร์ร้อยมันมันใช้ดีกว่ากว่าเยอะเลย มันจะอ่อนกว่าเบอร์ร้อยนิด เบอร์ร้อยยี่นิดนึงนะครับ แล้ว มันจะติดดีกว่านะครับ ผมเลยเปลี่ยนมาใช้เป็นเบอร์ร้อยทั้งหมดเลยนะครับล็อตหลังๆนะครับ ก็พี่ๆนะท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไปให้ ลง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะครับ อ่านะครับ ก็มีพี่นะๆหลายคนโทรมาช่วงเวลาผมทำงานนะครับ ทำงานก็คือผมมีงานประจำนะครับ คือผมไม่ได้อยู่บ้านทำคลื่นอย่างเดียวนะครับ มีงานประจำ ผมอาจจะไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์นะครับ ก็ถ้าโทรก็ฝากโทรช่วงเวลาหลังเลิกงานก็ช่วงเลิกงานก็ค่ำๆครับ ช่วงค่ำๆแล้วก็ช่วงเช้าๆนะครับ ก่อนไปทำงาน หรือไม่ก็โทรช่วงเที่ยงๆก็ได้นะครับ อาจจะมีเวลารับบ้างนะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับ แนะนำทักไลน์มาเลย หรือไม่ก็ เฟซบุ๊ก มาก็ได้นะครับ อันนั้นก็คือตอบได้ทุกเวลานะครับ ก็ทยอยตอบให้นะครับ แนะนำแอดไลน์มาดีกว่านะครับ เดี๋ยว ไอ ดี ไลน์ผมลงไว้ให้นะครับ แอดเป็น ไอ ดี ไลน์มาเลย นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ สอบถามก่อนได้เลยนะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ ชอบไม่ชอบเดี๋ยวผมจะส่งรูปทางไลน์ให้นะครับ อันนี้ยังไงอะไรยังไงนะครับ คลิปนี้ผมก็มารีวิวคลื่นพังพรนะครับหกบ่วงนะครับแปดสิบบาทนะครับ ก็ คลิปหน้าอาจจะเป็นรีวิวลำโพงตัวหกสิบห้าวัตต์นะครับ ก็ฝากติดตามหน่อยนะครับมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับสวัสดีครับ